ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ไม่เพียงแต่เขย่าไทยเท่านั้น แต่ยังสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคอาเซียน กับการมาของรถถังยุคใหม่จากลาวในปี 2025 ซึ่งการพัฒนาครั้งนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับนักวิเคราะห์ด้านการทหารและผู้ที่สนใจอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและพลังการรบที่เหนือชั้น แต่ยังรวมถึงราคาที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายคนมองว่าลาวเป็นประเทศเล็กที่เงียบสงบ มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัดแต่ปีนี้พวกเขาสร้างความประหลาดใจด้วยการนำเสนอขบวนรถถังสมัยใหม่ที่ทันทีทันใดกลายเป็นหัวข้อร้อนแรงไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนอาจคิดว่ารถถังเป็นเพียงแค่เครื่องจักรสงครามหนักๆแต่ความจริงแล้วมันแทนถึงศักดิ์ศรีของชาติ ความมั่นคงและความสมดุลทางยุทธศาสตร์ ดังนั้นวันนี้เราจะมาลงลึกไปถึงสิ่งที่รถถังเหล่านี้มอบให้ การทำงานของมันและทำไมราคาของมันถึงกลายเป็นเรื่องร้อนแรงไปทั้งภูมิภาค ทันทีที่รถถังเหล่านี้ปรากฏตัวในเวียงจันทร์ระหว่างการสวนสนาม ผู้คนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นแถวตอนเรียงรายของยักษ์เหล็กใต้ธงชาติลาว เพียงแค่แรกเห็นก็รับรู้ได้ถึงดีไซน์ที่ทันสมัย กระทัดรัดแต่ทรงพลังลวดลายพรางที่เข้ากับภูมิประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างลงตัว นักสังเกตการณ์ต่างบอกว่ารถถังติดตั้งปืนใหญ่สมูทบอร์ระบบเล็งที่ทันสมัยและเกราะเสริมที่แข็งแกร่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ยานเกราะเก่าที่เหลือจากยุคสงครามเย็น แต่เป็นเครื่องจักรที่พัฒนาใหม่ซึ่งพร้อมจะปะทะกับประเทศเพื่อนบ้าน คุณสมบัติที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคืออานุภาพการยิง ปืนใหญ่หลักสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะด้วยความเร็วสูง ซึ่งมีประสิทธิภาพต่อเกือบทุกยานเกราะในภูมิภาค ปืนกลรองก็ถูกติดตั้งเพื่อป้องกันทหารราบและโดรนซึ่งถูกใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆในสงครามยุคใหม่การผสมผสานของระบบอาวุธเหล่านี้สะท้อนว่าลาววางแผนอย่างจริงจังที่จะใช้ในสนามรบ ไม่ใช่แค่เพื่อแสดงในงานสวนสนาม ด้านสมรรถนะมีรายงานว่ารถถังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่มีกำลังแรงพอจะพาวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก ตั้งแต่นาข้าวที่เต็มไปด้วยโคลนไปจนถึงแนวภูเขาตามชายแดน นักวิเคราะห์ชี้ว่าระบบช่วงล่างคล้ายกับแบบล่าสุดจากรัสเซียและจีน หมายความว่าความคล่องตัวจะไม่ใช่จุดอ่อน ความเร็วบนถนนคาดว่าวิ่งได้ราว 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการวิ่งนอกถนนก็ยังสามารถลุยภูมิประเทศที่ขรุขระซึ่งรถถังหนักแบบดั้งเดิมอาจลำบาก ซึ่งตรงกับภูมิประเทศของลาวที่เต็มไปด้วยแม่น้ำ เนินเขาและป่าการมีรถถังที่ทนทานและเคลื่อนไหวได้ดีจึงถือเป็นแต้มต่อสำคัญของกองทัพลาว อีกสิ่งที่น่าประทับใจคือเกราะตามข้อมูลที่รั่วออกมารถถังถูกหุ้มด้วยเกราะผสมหลายชั้น และอาจมีเกราะปฏิกิริยาติดตั้งเพื่อทนต่อการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถัง ระดับการป้องกันแบบนี้ปกติแล้วว่าจะพบในรถถังที่แพงกว่าของตะวันตกหรือรัสเซีย ความจริงที่ว่าเราสามารถจัดหารถถังแบบนี้ได้ทำให้หลายคนสงสัยว่าใครเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยี พวกเขาได้มาอย่างไรและใช้งบประมาณเท่าไรแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกที่สุดก็คือเรื่องราคา แหล่งข่าวด้านการทหารระบุว่าราคาต่อคันต่ำกว่ารถถังที่ไทยจัดหามาอย่างมาก บางการคาดการณ์บอกว่าราคาอาจถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่งหรือ1 ใน 3เมื่อเทียบกับไทย ตรงนี้แหละคือจุดที่ทุกคนช็อกลองนึกภาพเหมือนเพื่อนบ้านสองคนซื้อรถ แต่คนหนึ่งได้ SUV หรูคันใหม่ในราคาเดียวกับรถเก๋งเล็ก แบบนั้นเลยที่ทำให้นักวิเคราะห์ไทยต้องอึ้ง ในแง่ความคุ้มค่านี่หมายความว่าเราได้รถถังจำนวนมากขึ้นในงบประมาณที่น้อยลง ทำให้มีกำลังยานเกราะรวมมากกว่า หากไทยใช้งบเท่ากันอาจได้รถถังน้อยกว่า จึงเสียเปรียบด้านจำนวนแม้คุณภาพและความทนทานในระยะยาวยังต้องรอดู แต่จากที่เห็นในตอนนี้ถือว่ารถถังเหล่านี้สร้างได้แข็งแรงดี เมื่อคำนึงถึงค่าบำรุงรักษาอะไหล่และการฝึกกำลังพลราคาที่ต่ำยังทำให้เราสามารถขยายกองทัพได้รวดเร็วขึ้น เหมือนกับการซื้อไม่ใช่แค่รถคันเดียว แต่ซื้อได้ทั้งกองทัพในงบเดียวกัน และในเชิงยุทธศาสตร์จำนวนมักสำคัญพอๆกับสมรรถนะของแต่ละคัน บางคนอาจสงสัยว่ารถถังเหล่านี้พร้อมรบจริงหรือแค่ไว้โชว์ จากสิ่งที่เห็นทั้งหมดมันคือยานเกราะที่พร้อมรบจริงๆ เพราะติดตั้งกล้องเล็งกลางคืนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และอาจรวมถึงระบบสื่อสารดิจิทัลสำหรับการประสานงาน ซึ่งหมายความว่าในสถานการณ์รบจริง ลูกเรือรถถังของลาวจะมีการรับรู้สถานการณ์และความแม่นยำเหนือกว่ารถถังรุ่นเก่าๆกำลังพลก็ได้รับการฝึกมากขึ้น มีรายงานว่าลาวสร้างศูนย์ฝึกจำลองและทำการฝึกซ้อมร่วมมากขึ้น แสดงถึงความตั้งใจที่จะไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องจักร แต่รวมเข้ากับกองทัพอย่างแท้จริง หากเปรียบเทียบกับไทยไทยมีทั้งรถถัง Oplot จากยูเครนและ VT-4 จากจีน ซึ่งเป็นรถถังที่แข็งแกร่งแต่ก็ราคาแพงและค่าบำรุงรักษาสูง บางครั้งอะไหล่ก็มาช้าทำให้ความพร้อมรบลดลงในทางกลับกันหากลาวมีสายการจัดหาที่มั่นคงรถถังใหม่เหล่านี้อาจมีปัญหาด้านโลจิสติกน้อยกว่า และหากราคาต่อคันถูกกว่าลาวก็สามารถรักษารถถังให้พร้อมรบได้มากว่าที่ไทยทำได้ภายใต้งบประมาณเดียวกัน นักวิจารณ์บางรายตั้งคำถามถึงความทนทานในระยะยาว เพราะสภาพอากาศร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจทำให้เกราะเป็นสนิม อิเล็กทรอนิกส์เสียหายหรือเครื่องยนต์เสื่อมแต่จากการทดสอบเบื้องต้นถือว่าประทับใจ ในการสาธิตการยิงจริงรถถังสามารถยิงได้แม่นยำระยะไกลและเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นสำหรับลาวนี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากเดิมที่มีแค่ยานเกราะเบา สู่การมีรถถังหนักที่ทันสมัยและในเชิงสัญลักษณ์มันประกาศต่อโลกว่าลาวไม่ควรถูกประเมินต่ำอีกต่อไป ในมุมความมั่นคงภูมิภาคการเคลื่อนไหวนี้ส่งผลหลายประการ ประการแรกทำให้ลาวกลายเป็นที่จับตามองในเวทีความมั่นคงอาเซียน ประการที่ 2 สร้างแรงกดดันต่อไทยเพราะตอนนี้คนไทยเองก็สงสัยว่าทำไมการใช้จ่ายด้านกลาโหมถึงได้ของน้อยกว่าหรือแพงกว่า ประการที่ 3 อาจกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือด้านการทหารในอาเซียนมากขึ้น เพราะประเทศอื่นๆ ก็อยากรู้ว่าลาวทำได้อย่างไร และบางประเทศอาจอยากจัดหารถถังแบบเดียวกัน นี่จึงกลายเป็นผลกระทบลูกโซ่ในตลาดอาวุธภูมิภาค ในระดับโลกนักวิเคราะห์สงสัยว่ารถถังเหล่านี้อาจได้มาผ่านความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับมหาอำนาจที่ต้องการเพิ่มอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บางคนชี้ไปที่จีนบางคนบอกรัสเซียหรืออาจเป็นการพัฒนาร่วมกันไม่ว่าจะมาจากใครดีลนี้ก็ชัดเจนว่าลาวได้ประโยชน์ทั้งราคาและระยะเวลาในการส่งมอบ จากมุมเทคนิครถถังเหล่านี้อาจไม่ถึงขั้นปฏิวัติวงการเมื่อเทียบกับอาบแรมของอเมริกาหรือลีโอพาร์ด 2 ของเยอรมันแต่สำหรับการสร้างสมดุลในอาเซียน นี่คือ game changer เรื่องราคายังต้องย้ำอีกทีเพราะหลายคนยังแทบไม่เชื่อสมมุติว่าไทยจ่ายราว 200 ล้านบาทต่อคันแต่ลาวจ่ายเพียง 70-80 ล้านต่อคันเท่ากับถูกกว่ากว่าครึ่งและเมื่อคูณจำนวนหลายสิบคันการประหยัดนี้มหาศาลแถมยังเหลืองบไปลงทุนในปืนใหญ่ โดรนหรือเครื่องบินได้อีกนี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์บอกว่าลาวเล่นเกมได้ฉลาดมาก เพราะไม่ได้แค่อัปเกรดแต่ยังทำอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับชาวลาวสิ่งนี้สร้างความภาคภูมิใจที่ประเทศเล็กๆของพวกเขาก้าวขึ้นมาได้ส่วนในไทยสิ่งนี้อาจก่อให้เกิดการถกเถียงเรื่องความโปร่งใสและลำดับความสำคัญขององค์การใช้จ่ายด้านกลาโหม แน่นอนรถถังไม่ใช่ทั้งหมดขององค์การป้องกันประเทศ เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้สู้กันด้วยรถถังอย่างเดียว ยังมีอำนาจทางอากาศการป้องกันไซเบอร์และระบบขีปนาวุธแต่รถถังยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลัง และการที่มันปรากฏตัวบนถนนเวียงจันทร์ก็ส่งสารชัดเจนว่าลาวก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การสร้างกองทัพ และพวกเขาทำในแบบของตนเองว่าจะนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคหรือสร้างสมดุลมากขึ้นยังต้องติดตาม แต่สิ่งที่แน่นอนคือจากนี้ไปไม่มีใครมองข้ามลาวในเวทีอาเซียนอีกต่อไป สรุปแล้วโครงการรถถังลาวปี 2025 ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลกว่าพรมแดนของตน ด้วยอานุภาพการยิงที่ร้ายแรงสมรรถนะที่แข็งแกร่งการป้องกันที่ไว้ใจได้ และที่สำคัญที่สุดราคาที่ถูกเหลือเชื่อลาว จึงสร้างสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับไทยเรื่องนี้คือสัญญาณเตือนให้ทบทวนกลยุทธ์การจัดหาและตรวจสอบว่าภาษีของประชาชนถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าหรือไม่สำหรับอาเซียนมันคือเครื่องเตือนว่าแม้ประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ได้ และสำหรับผู้ชมทุกคนนี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่น การเลือกที่ฉลาดและพันธมิตรเชิงกลยุทธ์สามารถเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ได้ รถถังเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสงคราม แต่ยังแทนถึงอัตลักษณ์ของชาติความมั่นคงของภูมิภาค และอนาคตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือการเจาะลึกเรื่องราวของรถถังลาวปี 2025 หากคุณชอบการรีวิวและการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ที่จะพาคุณไปไกลกว่าแค่ผิวเผิน แต่เจาะลึกทุกมิติขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า